สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM อัปเดตกับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เรียกได้ว่าจัดงานสุดยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ The Federation of K-Beauty Professional Korea ประจำประเทศไทย จัดงานมอบถ้วยประกาศเกียรติคุณแด่บุคคลผู้ประกอบการธุรกิจผลิตภัณฑ์ ภายใต้ชื่อ The Best of International Person and Business Asia Star Awards and World Class Awards 2021 โดยมีหน่วยงานองค์กรพันธมิตรร่วมกันจัดงานนี้ขึ้น นอกจากนี้ภายในคณะบอร์ดบริหาร K-Beauty ประจำประเทศไทย ยังได้ร่วมกันแถลงกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในปี 2564 ไม่ว่าจะเป็นการเรียนวิชาชีพด้านสุขภาพและความงาม ที่จะเปิดสอนภายในประเทศ พันธกิจต่างๆ ของสำนักงานประจำประเทศไทย และการแข่งขันช่างฝีมือระดับนานาชาติ ในเกาหลีครั้งที่ 11 ที่จะมีขึ้นในเดือนเมษายนนี้ เปิดโอกาสให้ช่างฝีมือไทย ได้ส่งผลงานเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
이 됐는데요. 지금은 많은 태국 분들이 다 알고 계셔가지고 정말 영광으로 생각하고요. 앞으로 더욱더 발전되는 K-뷰티 타일랜드가 되겠습니다. 감사합니다.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยวรรณบุญศรีจองค่ะ ประธาน K-Beauty นานาชาติประจำประเทศเกาหลีใต้ค่ะ และเลขาธิการนะคะ สมาพันธ์ K-Beauty ประจำประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะคุณมิสเตอร์จองเจมูนนะคะก็มาร่วมการแถลงข่าวนะคะ ร่วมกันนะคะกับบอร์ดบริหาร K-Beauty ประจำประเทศไทยนะคะ ปีนี้นะคะเราดำเนินการในประเทศไทยเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะคะแล้วก็มีบุคคลนะคะให้ความสนใจนะคะที่จะมาร่วมงานกับ K-Beauty นะคะในประเทศไทยของเรานะคะเราก็เลยมาแนะนำนะคะว่าท่านที่สนใจนะคะสามารถที่จะเข้ามาร่วมงานนะคะเป็นคณะกรรมการกับ K-Beauty ประจำประเทศไทยได้นะคะ ซึ่งสมาพันธ์ของเรานะคะก็ได้รับสิทธิ์นะคะดำเนินการแทนประเทศเกาหลีนะคะในประเทศไทย เราก็จะมีลำดับของสมาชิกนะคะที่สนใจเข้ามาร่วมงานกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะลำดับสมาชิกที่เป็น K-Beauty Branch Office นะคะก็คือสำนักงานประจำประเทศนะคะหรือ K-Beauty นะคะ Chief Executive Board นะคะซึ่งเป็นบอร์ดบริหารสูงสุดนะคะ ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้ รับนะคะ K-Beauty Executive Board Chief Executive Board แล้วนะคะ แต่ว่าท่านไหนอยากจะเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการหรือบอร์ดบริหารนะคะ เราก็มีคุณสมบัติค่ะว่าท่านจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร มีเงื่อนไขอย่างไรนะคะ ก็สามารถเข้ามาร่วมงานกับเราได้เช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงนะคะท่านที่สนใจที่จะเข้าร่วมเป็น K-Beauty Master นะคะ เป็นครูผู้ได้รับอนุญาตสอนนะคะ ประจำประเทศไทย แล้วก็ออกใบ certificate นานาชาติได้นะคะ ก็สามารถเข้ามาร่วมงานได้เช่นเดียวกันค่ะ รวมทั้งนะคะปีนี้นะคะเราจะมุ่งมั่นไปที่ K-Beauty Product กันมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ เกี่ยวกับความงามค่ะ ที่ได้รับมาตรฐานของ K-Beauty ของเราค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะบอร์ดบริหารของ K-Beauty ประจำประเทศไทยนะคะ ก็จะมาร่วมให้ความรู้นะคะ กับทุกท่านนะคะในวันนี้ค่ะ
ดีค่ะสำหรับเรื่องของการเรียนการสอนนะคะก็ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเราจะเน้นในเรื่องของมาตรฐานค่ะทั้งในเรื่องของตัว master เองหรือบอร์ดบริหารแต่ละท่านรวมไปถึงอาจารย์ผู้สอนนะคะที่มีสิทธิ์ออกใบประกาศของเราอะค่ะจะต้องได้รับการวัดมาตรฐานกันมาแล้วนะคะซึ่งมาตรฐานตรงนี้ค่ะทางผู้สอนแล้วก็ master รวมไปถึงบอร์ดบริหารทุกท่านนะคะจะร่วมกันในการคัดเลือกเข้ามาค่ะและนักเรียนที่เรียนจบจากของสถาบันนะคะที่อยู่ในกลุ่มของ K-Beauty ของเราเนี่ยก็จะได้นะคะใบประกาศ ซึ่งใบประกาศตัวนี้ค่ะจะเป็นใบประกาศ international เลยนะคะ ก็คือได้ทั้งเป็นในส่วนของภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะ
ภาษาเกาหลีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของที่อาจารย์แต่ละสถาบันค่ะ ได้เข้าร่วมนะคะ แล้วก็ลงมือชื่อในใบประกาศ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะได้อยู่ทั้งหมด 4 ใบด้วยกันนะคะเรียกได้ว่าจุกกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าใบประกาศตัวนี้ละค่ะจะเป็นตัวบอกว่านักเรียนที่จบจากเรา การเรียนการสอนที่จบจากเราค่ะ ได้รับการมาตรฐาน เพราะว่าได้รับการรองรับจาก K-Beauty แล้วเรียบร้อยค่ะ
ในส่วนของการรับรองมาตรฐานนะครับของเราเองเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ระดับนะครับก็คือระดับของเจ้าของผลิตภัณฑ์นะฮะหรือเจ้าของแบรนด์นะครับ ในส่วนตรงนี้เองนะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการผลิตภายในประเทศไทยก็ได้นะครับหรือมีการผลิตในต่างประเทศนะครับเพียงแต่ว่านะครับมีการส่งข้อมูลนะครับให้ได้มาตรฐานนะครับตามประเทศผู้ผลิตนะครับรวมถึงนะครับตามกฎหมายนะครับทางด้านอย.บ้านเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่2นะครับที่เราจะให้การรับรองคือโรงงานผู้ผลิต ตัวผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริมนะครับก็ลักษณะเดียวกันครับคือโรงงานเองจะต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานของมอก.ประเทศไทยนะครับ
ซึ่งเป็นงานใหญ่นะคะของ K-Beauty นะคะประเทศเกาหลีใต้ซึ่งมีเป็นประจำทุกๆปีค่ะนั่นคือการจัดงานแข่งขันนะคะ ฝีมือด้านความงามของช่างนะคะไม่ว่าจะเป็นสักคิ้วสักตาสักปากนวดหน้านะคะต่อเล็บต่อขนตานะคะซึ่งในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยจัดเป็นประจำขึ้นทุกๆปีค่ะแต่ว่าปีนี้นะคะถึงแม้โควิดนะคะเราจะบินไปร่วมงานแข่งขันไม่ได้นะคะแต่ปีนี้ค่ะ สมาพันธ์ประจำประเทศไทยนะคะได้เปิดโอกาสค่ะให้มีการส่งผลงานของทุกท่านนะคะออนไลน์นะคะมาที่ทางประเทศไทยแล้วเราก็จะจัดส่งไปที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะรายละเอียดนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะทางเกาหลีใต้จะส่งตั๋วเครื่องบินนะคะมาให้ท่านบินไปนะคะร่วมแข่งขันเมื่อวันที่เปิดประเทศแล้วนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วนะคะลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ